ถ้าให้บอกว่า looter shooter เกมไหนดีที่สุด กูขอยกให้แฟรนไชส์ Borderland อยู่แล้ว ส่วนเกมอื่นเหรอโยนทิ้งถังขยะไป live service ออนไลน์ฝาก account ไว้กับเซิร์ฟเวอร์ ไม่ว่ามันจะทำมายอดเยี่ยมขนาดไหน กูไม่แตะอยู่แล้ว Tiny Tina เป็นเกมที่ผมเฝ้ารอมันตั้งแต่ประกาศ แต่อีกแล้วมึงซื้อไปเป็น Time Exclusive อีกแล้ว แต่ก็โชคดีโชคดีที่ไม่ได้อยากเล่นจนลงแดงขนาดนั้น จนมันมาลง Steam กูก็รู้สึกว่าเออเอาไว้ก่อนละกัน เนี่ยความรู้สึกอยากเล่นมันหายไป กูก็อยากเล่นเกมในแบบที่มีความรู้สึกเอออยากเล่นต้องจัดอะไรอย่างนี้ แต่มันติดที่กูเกลียด Epic Game Store ก็ได้แต่รอไป รอจนกูเฉยๆกับมันเป็นที่เรียบร้อย และกูกว่าจะบิ้วตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยมึงมีเกมนี้นะเว้ย เล่นเล่นเหอะเล่นเหอะ มันก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรน่ะ ผม hadiwa จะมาเล่ารีวิวบ่นอวยพวกมึงฟังเกี่ยวกับเกมนี้ในสไตล์ของกูเอง หากใครไม่ชอบเรื่องของมึง หากคำหยาบเยอะไป เรื่องของกู นี่คือ hadiwa The Dark Script ทำไม intro มันดูซีเรียสจังวะ ทั้งๆที่เกมแม่งฮาชิบหาย มึงจะได้รับบทเป็นมึงที่นั่งเล่นบอร์ดเกมอยู่กับน้องทีน่า มีแค่นี้แหละเนื้อเรื่องอะข้ามไปส่วนต่อไปเลย
เฮ้ยพี่มันสั้นไปเปล่า เล่นไปแล้วไม่ใช่อะมุกเนี้ยที่พูดเนื้อเรื่องแบบสั้นๆแค่เนี้ย
เออ นับวันแม่งยิ่งมุกหมดกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเหล่าผู้กล้ากำลังจะมายับยั้ง The Dragon Lord ผู้ยิ่งใหญ่ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกมึงจะมาหยุดกูอย่างนั้นเหรอไอ้พวก loser ก่อนจะมาหยุดกูบอกให้ตัวเอกไปทาสีก่อนไอ้สัตว์ ทันใดนั้น Dragon Lord ได้โชว์พลังอันแสนอลังการทำเอาผู้กล้าทั้งหลายกลายเป็นตัวประกอบไปเลย ความหวังตอนนี้ช่างลิบหลีนักฮีโร่กำลังไร้หนทางสู้ แต่ทันใดนั้นความหวังก็ได้ปรากฏขึ้นม้าสายรุ้ง My Little Pony รู34ไม่รู้ใครชอบดูโผล่มาช่วยเหล่าฮีโร่ไว้ทัน มาได้ใช้พลังอันแรงกล้าจัดการกับเหล่ากองทัพ Dragon Lord และทำการพันธนาการเจ้าตัวร้ายนี้ไว้ และเนรเทศออกจากโลกใบนี้ และนั่นคือทั้งหมดของแคมเปญแรกที่อีทีน่ามันสร้างขึ้นมา ในเกมใหม่ที่นางได้สร้างขึ้นก็คือเรื่องราวสานต่อจากเกมที่แล้วของนางเอง ตัวร้ายหลักก็ยังคงเดิม และไอ้ Dragon Lord มันได้ถูกปลุกขึ้นอีกครั้ง แต่จริงๆแล้วเราไปยับยั้งได้ทัน แต่มันกลับบอกเราว่า มึงคิดว่าจะมาฆ่าบอสตัวสุดท้ายได้ตั้งแต่ quest แรกอย่างนั้นเหรอ กูขอ build up สร้างกองทัพสร้าง character สร้างนู่นสร้างนี่ก่อนค่อยมาตบกู กูไปละ มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของมึงที่จะต้องไปเล่นตามบทเกรียนๆของโลกใบนี้เพื่อพิชิต Wonderland ที่นี่ ในส่วนของเนื้อเรื่องมึงไม่ต้องคิดอะไรกับมันมากหรอก เดี๋ยวอีทีน่ามันจะเสกนู่นนี่ประพันธ์บทนี่นั่น มันมีไว้เพื่อเอาฮาทั้งนั้นนะเนื้อเรื่อง โดยส่วนตัวกูแล้วมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ไม่ได้เน้นจุดนี้อยู่แล้ว กราฟิกแน่นอนในจักรวาลของ Borderland มันมี art style ที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว ในทุก texture มันจะมีไฮไลท์โดยขีดเส้นดำทึบๆหนาๆ แต่รู้สึกว่าภาคนี้มันดู drop ลงยังไงก็ไม่รู้อะคือเทียบกับภาคก่อนแล้วภาคนี้แม่งดูดิสนีย์ขึ้นเยอะเลยนะ ปกติแล้ว Borderland มันจะมีความ gore หน่อยๆ ยิงหัวหัวหลุดเลือดสาดอะไรแบบนี้ แต่มาภาคนี้คือเกมทุกเพศทุกวัยเลย ผมรู้สึกว่าภาคนี้ art style และเอกลักษณ์ของมันดูไม่ค่อยชูโรงเหมือนภาค 3 แสงและเงาก็ไม่ได้อัปเกรดอะไรมากมายแทบจะถอดมาเลยด้วยซ้ำเผลอๆภาค 3 ยังสวยกว่าอีกในบางจุดอะแต่มันก็ดีตรงที่ว่าภาคนี้กินเครื่องน้อยกว่าภาค 3 คืออาการกระตุก texture streaming ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร อาจจะมีบ้างแต่น้อยกว่าเดิมโคตรเยอะ ช่วงหวดกันเอฟเฟกต์กระจายเต็มหน้าจอก็ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเกิดเห็น footage มันฝืดๆก็เป็นเพราะว่าโปรแกรมอัดนะ แม่งกวนตีนกูอุตส่าห์ไว้ใจมึงมากกว่า OBS นะเว้ยเวนมากันที่ gameplay เกมนี้เป็นแนว Action RPG Looter ที่เป็นระบบหลัก แต่ก่อนอื่นมาพูดถึงระบบ RPG หรือระบบ Role Playing Game ของเกมนี้ก่อน เราสามารถสร้างตัวละครเลือกหน้าตาของเราได้ในภาคนี้ และบอกตรงๆกูชอบในการสร้างตัวละครของเราเองในเกมนะ แต่รู้สึกว่าในภาคนี้มันดูขาดความเป็น character ที่เป็นเอกลักษณ์ จะพูดว่ากูชอบแนวทางในการเลือกตัวละครมาสักตัวในสายนั้นๆของ Borderland มากกว่า ก็มันเป็นเอกลักษณ์ของแฟรนไชส์อยู่แล้วอะและแต่ละตัวมันก็มี character ที่น่าจดจำด้วย แต่พอมาภาคนี้เราสร้างเองความเกรียนความฮามันหายไปเยอะไม่รู้ทำไม เราจะสามารถเลือกสายในการเล่นได้แถมเล่นไปสักพักเอามาผสมกับสายอื่นได้ด้วย มันควรจะดูสร้างสรรค์ใช่ปะแต่ทำไมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยให้ความรู้สึกว้าวอะไรขนาดนั้น และตอนเล่นไปมันก็ไม่ได้ให้ความฟินในการบิวสายเหมือนเกม Grim Dawn Titan Quest เลยสักนิดเดียว คือกู prefer ในแบบเดิมมากกว่า คือสายหนึ่งมี 3 คลาสให้เลือกเล่นแบบนี้น่าจะสนุกกว่านะทำแบบผสมสายกันมันก็ดูหลากหลายดี แต่มันก็ไม่ได้ให้รู้สึกดีในการบิวเหมือนภาคก่อนๆไง อันนี้ใครจะไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่นะ แต่ก็ต้องขอบอกว่ามันไม่ได้แย่ ย้ำว่ามันไม่ได้แย่ ระบบต่อมาที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นคือ Overworld ตอนแรกกูนึกว่าแม่งทำมาเพื่อปั่นเราเฉยๆ จริง ๆ แล้วแม่งไม่ใช่ มันคือระบบเดินทางหลักของมึงเลยต่างหาก เราสามารถเดินไปเจอ Random Encounter ได้ และบอกเลยในช่วงแรก ๆ ของเกมกูไม่ชอบระบบนี้เลย มันน่ารำคาญ แต่พอเล่นไปสักพักผ่านไป 14 ชั่วโมงในเกม ความคิดของกูได้เปลี่ยนไปเฉยเลย ความสนุกมันเพิ่มมากขึ้น มันก็ทำให้กูรู้จริง ๆ ว่าเออไอ Random Encounter เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่และมันจำเป็นด้วย มันทำมาให้เราฟาร์มของเพื่ออัปเกรด loadout ของตัวเอง อย่างสมมติมึงมีปืนเวล 15 ตอนนี้มึงเวล 19 มึงอยากได้ปืนใหม่มาใช่ไหมก็ไปฟาร์มหา loot โดยใช้ระบบนี้แหละ แต่ก็ขอย้ำอีกทีว่ากว่าจะทำให้กูรู้สึกสนุกได้ อารมณ์แบบเฮ้ยแม่งมันดีว่ะ ต้องผ่านไป 14 ชั่วโมง และแน่นอนเกมนี้ก็จะมีระบบ side quest ตามสูตร แต่บาง side quest ก็จำเป็นในการทำเพื่อให้เราไปต่อได้ เพิ่ม playtime ของเกมอะแต่ไม่ว่าจะเป็น quest อะไรสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการยิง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 อยู่ดี มันทำเอาฮากูบอกไปแล้ว ยกตัวอย่าง quest นี้เราต้องฝ่าฟันหาวิธีปลุกโคตรตัวร้ายมา เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ไอคนที่มอบ quest เรานี่แหละเป็นคนจัดการเฮ้มึงฟื้นมาแล้วสินะได้เวลาที่กูจะฆ่ามึงด้วยหนังมือของกูเพลมุกนี้กูเจอบ่อยแล้วเนี่ย ต่อมาระบบ combat ก่อนอื่นเลยกูอยากจะบอกให้มึงใจเย็นๆก่อนหากมึงไม่รู้สึก enjoy กับเกมนี้เลย ในตอนช่วงต้นเกมมันรู้สึกเหนื่อยๆมาก มันน่าเบื่อมันดูไม่มีอะไรทำให้รู้สึกสูบฉีดอะแต่กูรับประกันเมื่อมึงเล่นมาจนมีของดีปืนยิงสนุก build skill มาพอสมควร โอ้ กูบอกเลยน้อง Doom Slayer คือตอนต้นเกมกับหลังเกมนี่แม่งเหมือนเล่นคนละเกมอะแต่น่าเสียดายนิดหน่อยที่อาวุธระยะประชิดเกมนี้มันไม่ใช่อาวุธหลัก คือกูก็อยากให้มันอยู่ช่องหลักแทนช่องปืนอะแล้วก็บิวแต่สาย melee มันคงน่าจะสนุกอะมันแนวแฟนตาซีไงมันเข้ากับโลกของเกม ประเด็นหลักๆ กูอยากหวดดาบไปด้วยใช้ spell เวทไปด้วยได้ และการใช้ spell เวทเนี่ยมันจะมาแทนที่ด้วยระเบิดของเรา อันนี้อย่างเจ๋งเลยมึงทั้งยิงไปด้วยใช้เวทไปด้วยได้ มันทำให้การต่อสู้จริง ๆ มันดูมีหลายอย่างที่ต้องคำนึงถึง skill เรา spell เวทอะไรแบบนี้ ตอน fight เลยรู้สึกว่าเออแม่งมันว่ะ และที่ขาดไม่ได้ในความเป็น Borderland คือระบบ Element ศัตรูแต่ละตัวมันจะมีการแพ้ธาตุต่างกันไป บางตัวสามารถต้านทานได้เลย มันก็ต้องทำให้มึงต้อง build loadout มาหลากหลาย เพื่อไปหวดกับมอนได้อย่างมีประสิทธิภาพและสนุกมากขึ้น แต่พูดตรงๆระบบนี้อาจจะยังไม่concern ขนาดนั้น ถ้ายังไม่ถึงช่วง end game มึงยิงๆไปเหอะ แต่ก็จะลำบากหน่อยนะ และระบบปืนในภาคนี้กูขอบ่นหน่อยเถอะ ลูกซองในภาคนี้แม่งยิงไม่สะใจเลย บอกเลยในภาค 3 เนี่ย main กูเลยนะลูกซองอะแต่ภาคนี้แม่งดูง่อย และปืนที่กูคิดว่าแม่ง buff มาและเล่นสนุกขึ้นนั่นก็คือ sniper เทียบกับภาคก่อนที่ทั้งช้าทั้งโหลดทั้งยิง แต่คราวนี้มึงทำ damage ได้เร็วมาก แต่ก็แลกมากับ damage ที่เบาลง มันก็โอเคอะเพราะเกมนี้มันไม่ได้เน้นลากหัวคมๆ ระบบต่อมาที่ขาดไม่ได้คือ End Game Content มันเรียกว่า Chaos Chamber ที่จะเปลี่ยนเกมนี้ให้กลายเป็นกึ่ง roguelike บอกเลยทั้งเกมแม่งแค่warm up นี่แหละคือความยากที่แท้จริง เราสามารถเลือกได้ว่าจะไปลุยในที่แบบสบายๆ หรือยากไปเลย ซึ่งแน่นอนยิ่งยากยิ่งได้ของดี และเมื่อจบ run เราสามารถเอาเพชรที่ได้มาจากใน run ไปหยอดในมังกร ซึ่งไอ้มังกรพวกนี้มันก็มี catalog เป็นของตัวเอง มึงอยากได้สร้อยก็ไปหยอดสร้อย อยากได้อาวุธตีใกล้ก็ไปหยอดอาวุธตีใกล้ แล้วมันก็จะสุ่ม loot ดีๆมาให้ วงเล็บเกลือส่วนใหญ่ คือถ้าใครชอบการ loot การสุ่มของเนี้ยจะรักเลย มาในส่วนของปัญหาของเกมนี้บ้างดีกว่า อย่างแรกคือเกมมันดูงบน้อยอะเทียบกับภาค3อะมันก็จริงที่ภาคนี้มันไม่ใช่ภาคหลักแต่ราคาของมันออกมาแรกๆ มันก็ไม่เบานะ เอาง่ายๆราคากับคอนเทนต์และคุณภาพของมันความคับแก้วมันดูไม่คุ้มอะและกูรู้สึกสะอิดสะเอียนที่จะพูดแบบนี้เลย ต้องขอขอบคุณ Epic ที่ทำให้กูไม่รีบซื้อเกมนี้มาเล่นในราคาเต็มนะตอนนั้น ไม่งั้นกูคงสับเกมนี้แหลกเป็นชิ้นๆ หรือกูอาจจะชอบเกมนี้มากกว่าตอนนี้ก็ได้ เพราะมันมีความอยากเล่นไง ต้องยอมรับกันตามตรงขนาดกูเป็นคนชอบแนว looter shooter กูยังเอียนกับ gameplay ในภาคนี้เลย คือทั้งเกมมันก็มีแค่ยิง loot ยิงยิง loot อ่ะ มันเลี่ยน และปัญหาที่หนักที่สุด dialogue แม่งกดข้ามไม่ได้ และบางครั้งแม่งพร่ำกันอย่างนานนี่ โดยรวมมันเป็นเกมที่ให้ความบันเทิงกับกูได้พอสมควร แต่มันหลังจาก 14 ชั่วโมง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงทำให้กูรู้สึกสนุกตั้งแต่ต้นไม่ได้ สงสัยมันกลัวเราเลี่ยนแบบสุดๆมั้ง มันจะไล่ไปตามลำดับไง น่าเบื่อเริ่มสนุกโคตรมันและเลี่ยน ส่วนคะแนนของ Tiny Tina Wonderlands ดินแดนมหัศจรรย์ B+ หลังจากนี้ถ้าภาคต่อไปจะออกมา ก็อย่าทำ Exclusive อีกนะไอสัตว์
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.